พี่โฟน
ใช่ พี่เอง
ทำไมพี่โฟนมาอยู่ที่นี่ได้อะ
พี่ก็มารอกวางไงจ๊ะ พี่เป็นคนบอกแป๊กเองว่าให้พากวางมาที่บ้านลุงปอก
ทำไมพี่โฟนทำแบบนี้อะ
ก็พี่รักกวางไง
คนรักกันอะเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกนะ
แต่นี่แหละ คือการแสดงความรักของพี่ที่มีต่อกวาง มาเป็นของพี่เถอะนะกวาง
อย่านะพี่โฟน
ไม่ต้องร้องของกวางยังไงกวางก็ต้องเป็นของพี่วันนี้ เฮ้ย
กวางไป ไปเร็ว ไป